สวัสดีครับ ข้างหน้าพี่หาวนี่นะครับก็คือกล้อง EOS 100D นะครับซึ่งเป็นกล้อง DSLR ของ Canon ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับพี่หาวเพิ่งได้มา แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง DSLR ขนาดเล็กที่สุด แล้วก็เบาที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับเขาเคลมว่าอย่างนั้น ต้องบอกงี้ก่อนครับ ตัวนี้คือ DSLR นะครับไม่ใช่ mirrorless เหมือน EOS M นะครับตัวนี้ยังมีกระจกนะครับมีกระจกสะท้อนภาพ แล้วก็มี prism เพื่อที่จะสะท้อนแล้วก็ออกมี optical viewfinder ตรงนี้นะครับ ซึ่ง หลายๆ คนเข้าใจผิดคิดว่าตัวนี้จะเหมือนกับ EOS M ไม่ใช่นะครับ คนละตัวกันเลย เป็นกล้องคนละประเภทกันนะครับ ตัวนี้ใช้เลนส์ EF แล้วก็ EFS ตัวนี้เนี่ยจะมีเมาส์ของมันนะครับ ถ้าจะใส่ EFS หรือ EF เนี่ยจะต้องมีอะแดปเตอร์ใส่นะครับ ทีนี้ กล้องตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีอะไรเด่นบ้างนะครับ วันนี้พี่อ๋าจะมา preview เล็กๆนะครับเกี่ยวกับระบบ Autofocus ของมันนะครับ ซึ่ง พี่อ๋ารู้สึกใช้งานแล้วก็ทึ่งเหมือนกันนะครับมันแปลกดีนะครับ มันไม่เหมือนกล้อง DSLR สมัยก่อนแล้วนะครับ โดยเฉพาะในโหมด Liveview กับในโหมดวิดีโอเนี่ย มัน ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็นิ่มนวลมากนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ตรงนี้พี่อ๋าเปิดในโหมด Liveview ก่อนนะครับ พี่อ๋าจัดฉากเอาไว้นะครับ ก็มี ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นคอมพิวเตอร์ ด้านหน้าเป็นดอกไม้นะครับ แล้วพี่อ๋าใช้กล้องตัว EOS M เนี่ยจับ การทำงานของมันนะครับ พี่อ๋าโฟกัสไปที่ดอกไม้ก่อนปื๊ดนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันนุ่มนวลมาก เลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ 18-55 STM ตัวใหม่นะครับเป็นเลนส์ตัวใหม่ ในตัว 100D เนี่ยจะมี kit อยู่ 2 อันก็คือ 40 STM กับ 18-55 แต่ตัว 18 STM เนี่ยพี่หาว่าเหมาะมากเลยนะครับกับการที่เอามาถ่ายพวกวิดีโอภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าระบบการโฟกัสมันนุ่มนวลจริงๆนะครับ เหมือนกล้องวิดีโอเลย อันนี้โฟกัสไปข้างหลังนะครับ โฟกัสมาข้างหน้าเห็นไหมครับ ในการ tracking ของมันเนี่ย โอ้โห smooth จริงๆนะครับ smooth จริงๆ เสียงนี่ไม่มีเลยนะครับ เงียบสนิทนะครับ นะ อันนี้เป็นในโหมด Live View นะครับเดี๋ยวพี่อ๋าจะถ่ายให้ดูนะครับ จะถ่ายให้ดูเป็นระบบ Touch Shutter แล้วกันเดี๋ยวตรงนี้ พี่อ๋าเปิด Touch Shutter นะครับ ตอนนี้เป็น Touch Shutter แล้วนะครับ พี่อ๋าจะถ่าย ปึ๊บ เห็นไหมเร็วไหมครับ ว้าว เห็นไหม นะ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาตัวนี้ ระบบโฟกัสของมันเนี่ยครับพี่หาบอกงี้ก่อน มันจะมีทั้ง Phase Detection แล้วก็เป็น Contrast AF นะครับ ตัว Phase Detection ของมันเนี่ยก็จะมี 9 จุดนะครับ เป็น Cross Type 1 จุดอยู่ตรงกลางนะครับ ใช้ได้ถึงเลนส์2.8 นะครับ ทีนี้ Phase Detection เนี่ยถ้าเราใช้ Optical Viewfinder เนี่ยตัวนั้นก็จะทำงานนะครับ แต่ในตัวที่เป็น Live View Mode เนี่ยนะครับ มัน Phase เนี่ยมันจะวิ่งก่อนนะครับ เหมือนกับไป detect ก่อน พอ detect เสร็จ เพราะว่า phase มันจะเร็วนะครับ วิ่งไป detect แล้วมันจะใช้ Contrast AF เนี่ยจับอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ เหมือนกับคลิปที่พี่หาวเคยทำเกี่ยวกับเรื่อง Contrast AF ให้ดูนะครับทีนี้กลับมาที่ตรงนี้พี่หาวจะทำอะไรให้ดูนะครับ ตัวเดี๋ยวพี่หาวขอซ่อน info นี้นิดนึงก่อนนะครับ ตัวโฟกัสของอันนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่การทำงานของ ตัวโฟกัสเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ เกือบเต็มเฟรมเลยนะ เกือบเต็มเฟรมเลยเนี่ยจะเห็นนะครับ ทั่วทั้งจอเลยนะครับ จะมีแค่ขอบขอบซึ่งปกติเราก็ไม่ได้โฟกัสตรงขอบอยู่แล้วนะครับ ก็โฟกัสแค่แถวแถวเนี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถทำงานได้ แล้วดูพอโฟกัสปุ๊บมันวิ่งไปเลยดูดิ พอพี่หาวปล่อยมือเห็นไหมครับ เนี่ย จะเอาตรงไหนก็ได้ โอ้โห แบบว่า เร็วมากๆเลยนะครับ เร็วมากๆเลย ตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าเราสามารถใช้ได้ทั้ง Liveview แล้วก็ใช้ได้ทั้งตัว Phase Detection ที่อยู่บน Optical Viewfinder ตรงนี้ได้ โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะช้าหรือจะอะไรอีกแล้วนะครับ มันไม่เหมือน Liveview ในโหมดกล้อง DSLR รุ่นเก่าๆ พวกนั้นโอ้โหแบบกว่าจะโฟกัสได้อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ จะถ่ายวิดีโอให้ดูจะได้บันทึกให้เห็นนะครับครับเปิดโหมดวิดีโอเข้าไป ปุ๊บ ตอนนี้เป็นโหมดวิดีโอแล้วนะครับ แล้วพี่หาก็บันทึกวิดีโอจากกล้อง ตัว EOS 100D นะครับ แล้วเดี๋ยวเราตัด ไปดูกันนะครับ ว่าหน้าจอที่มันบันทึกเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พี่หาโฟกัสไปที่ดอกไม้เห็นไหมครับ นะครับ ดูความนิ่มนวลในการโฟกัสของมัน อันนี้พี่หาวยังไม่ได้ลองตัว Face ตัว Face นะครับ Face Detect นะครับ ยังไม่ได้ลองให้ดูนะครับไอ้นั่นก็เป็นการจับหน้าว่าหน้าเรา เวลาเดินไปไหนมันก็จะจับบันทึกใบหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีวืดวงวืดวาดเหมือนกล้องรุ่นเก่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้แป้งจีว่างเดี๋ยวพี่หาว เรียกขึ้นมาเป็นนางแบบให้นะครับอันนี้ดูนี่ ก่อน เห็นไหมครับทำงานด้วยความรวดเร็วเลย เหมือนกล้องวิดีโอเลยนะครับ จะใช้วิธีแพนภาพก็ได้นะครับ พี่หาวกดตรงนี้ให้มันกลับมาตรงนี้ก่อน ตอนนี้พี่หาวแพนกล้องนะครับเนี่ยอันนี้ดอกไม้นะ จับนี้แล้วก็ย้อนกลับไป เห็นไหมครับ เนี่ย ว้าว นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไป นะ ได้ทั้งสองแบบนะครับ จะเลือกจุดโฟกัสหรือว่าแพนกล้องแล้วก็ตั้งจุดโฟกัสไว้ตามที่เราต้องการก็ได้ นะ อันนี้ก็มาลองให้ดูนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เห็นกล้องตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ย มันอัดฟังก์ชันมาซะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะรีวิวแบบเต็มๆให้ดูอีกที อันนี้เอามาให้ดูแบบในจุดสำคัญสำคัญที่หลายๆคนเป็นกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ หมดสมัยแล้วที่จะมากังวลกับเรื่อง Liveview AF